สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราเสริมแหนบให้กับรถ All New โฟร์ Wheel ครับ <laughs> มาดูกันนะฮะสำหรับคันนี้ลูกค้าตั้งโจทย์มาว่าอยากเสริมแหนบรับน้ำหนักได้สัก สาม ตันนะครับสำหรับรถโฟร์วิลเพลาเดิม ตอนนี้เราใส่น้ำหนักไปประมาณ สาม ตันครึ่งนะฮะ เรามาดู ส่งแหนบกันนิดนึงนะครับคันนี้ใช้แหนบ ยี่สิบ มิลนะครับข้างละ สอง แผ่นนะครับแล้วก็ใช้ สิบหก มิลข้างละ หนึ่ง แผ่น และเติมแหนบสองงอเข้าไปข้างละ หนึ่ง แผ่นแหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ ตอนนี้แบกน้ำหนักไปประมาณ สาม ตันครึ่งครับ โอ้โห ลูกยางนั่งเพลาก็ยังไม่นั่งนะครับเหลือนิดหน่อยครับเหลือประมาณหนึ่งนิ้ว แต่คันนี้เราทำเสร็จแล้วเราก็ลองเลยเดี๋ยวเราจะใส่ลูกยางนะครับลูกยางหัวแหนบนิดนึงหรือว่าลูกยางรองปลายแหนบเพื่อให้เขารับน้ำหนักได้ไวขึ้นมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาของลงแล้วนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆได้ดูทรงรถเบาๆทรงรถเปล่านะครับให้ดูทรงตอนที่เขาเป็นทรงตอนบรรทุกก่อนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ท้ายก็จะสูงกว่าข้างหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำหนักกดหน้าถึงสองตันนะครับด้านหลังมีแค่ตันครึ่งแต่ถ้าเราใส่น้ำหนักอยู่ทางด้านหลังอีกนิดนึง ท้ายก็จะเสมอเสมอกับตัวทรงรถเลยให้ดูครับนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูทรงแหนบทางด้านหลังกันนิดนึงนะฮะ คันนี้เปลี่ยนโช้คแกน ยี่สิบ มิลเข้าไปด้วยนะครับนี่ฮะใช้แกน ยี่สิบ มิลเลยออโต้พัทแกน ยี่สิบ มิลครับเนื่องจากเสริมแหนบแล้ว โช้คเดิมไม่ถึงนะครับอ่ะให้ดูช่วงการบรรทุกดูลูกยางนั่งเพลาอยู่ประมาณนี้ครับนี่ฮะ ลูกยางนั่งเพลาก็จะเหลืออยู่นิดนึงนะครับไม่นั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ใส่น้ำหนักสามตันครึ่งนะครับก็ถือว่าสูงสุดสำหรับเพลาเดิมแล้วเราเอาแค่สามตันครึ่งพอนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกยางรองแหนบรองปลายแหนบตรงนี้ไปซึ่งถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้นะครับถ้าเราจัดแหนบตรงนี้เราต้องใส่ลูกยางปลายแหนบเห็นไหมครับว่าแหนบมันไม่นั่งอยู่ที่ปลายเห็นไหมครับ เราต้องใส่ลูกยางรองแหนบไว้อยู่ที่ปลายนะครับเวลารถกดลงมาแล้วลูกยางจะเป็นตัวรับน้ำหนักทำให้น้ำหนักนั้นกดทิ้งที่ปลายตรงนี้ครับซึ่งตอนนี้ถ้าไม่ได้ใส่ลูกยางไม่ได้นะครับน้ำหนักจะไปกดทิ้งอยู่ที่แหนบตัวนี้นะครับกดทิ้งอยู่ตรงนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไปแต่ที่เราลองโดยที่เราไม่ใส่ลูกยางรองแหนบเนี่ยเราเพิ่งทำรถเสร็จนะครับ โอเคนะเราเพิ่งทำรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เราจะลองน้ำหนักกันก่อนไงนะครับลองรับน้ำหนักกันนิดนึงแหนบก็แอนโค้งอยู่ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ แหนบก็จะแอนโค้ง นี่ฮะโอ้โห สุดๆนะครับสำหรับโฟวินอ่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะฮะคันนี้ก็ตั้งโจทย์แค่สามตันนะครับ ตั้งโจทย์ไว้แค่สามตัน ให้ดูนิดนึงนะฮะ ฝั่งนี้ด้วย แหนบก็จะอยู่ประมาณนี้ให้ดู เดี๋ยวเราใส่ลูกยางปลายแหนบให้นะครับ แหนบจะได้รับกันอยู่ที่ปลายนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับก็ยังมีช่องโหว่ โอเคนะรถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้แหละครับนะฮะสำหรับโฟวินก็สูงอยู่แล้ว ช่วงนั่งเพลาก็ยังไม่นั่งนะใส่ระดับสามตันครึ่งนะครับ โอเค ซุ้มก็ห่างอยู่พอสมควรนะก็พอๆกับข้างหน้าแต่ถ้าเราใส่น้ำหนักอยู่ข้างหลังเยอะนะครับตอนนี้เราใช้น้ำหนักไปกดหน้าอยู่ถึงสองตันนะครับตรงนี้แค่ตันครึ่งนั่นหมายความว่า รถนั้นถ่วงหน้าเยอะนะครับแต่ถามว่า น่าจะลอยเยอะไหมถ้าเราเอามาถ่วงหลังก็ไม่ลอยนะครับนะฮะทรงรถก็จะเสมอๆเลยหรือไม่ก็หน้ายกนิดหน่อยสำหรับโฟวินอยู่ทรงนี้ก็โอเคแล้วฮะ เจ้าของรถบอกผ่านไหมอย่างนี้ผมทำผ่านไหม ผ่านนะ <laughs> โอเคผมก็คิดว่ามันก็จะน่าจะอยู่ทรงนี้แหละครับสำหรับโฟวินมันก็ คือเราเสริมแหนบเข้าไปนะครับนะฮะท้ายรถก็จะสูงขึ้นนิดนึงในขณะรถเบาเดี๋ยวรถเบาแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะ ตอนนี้เราก็นำของลงจากรถแล้วครับนะก็จะเหลือช่วงเด้งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่ลูกยางตัวเตี้ยให้ นี่ฮะ แหนบชุดบางกับแหนบชุดบนก็จะห่างกันนิดนึงสำหรับรถโฟวิน อยู่ประมาณตรงนี้ครับ ท้ายก็จะสูงขึ้นประมาณสองนิ้วกว่า ถ้าวัดจากซุ้มแล้วก็ประมาณหกนิ้วเอ่อเก้านิ้ว แหนบชุดล่างกับแหนบชุดบนก็จะห่างกันประมาณนี้เดี๋ยวเราใส่ลูกยางให้ลูกยางรองแหนบนะฮะ ประมาณนี้ ช่วงรถเบาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สูงขึ้นนิดหน่อย ก็ถ้าเป็นตัว รถโฟวินหรือว่าตัวรถยกสูงนะครับเพลา อยู่ใต้แหนบ เสริมแหนบเท่าไหร่รถก็จะลอยขึ้นไปมากประมาณเท่านั้นนอกจากว่าเราจะดัดแหนบชุดบนลงนะครับแต่ถ้าดัดแหนบชุดบนลงก็เขาก็จะรับน้ำหนักได้น้อยเพราะช่วงรับน้ำหนักเขาจะมีอยู่ ประมาณไม่เกินหกนิ้วอยู่ตรงกลาง แหนบก็จะจัดอยู่ประมาณทรงนี้ให้นะฮะรับน้ำหนักสามตันกว่าๆก็พอไหวนะครับ ประมาณทรงนี้ ให้ดูครับนี่ฮะ เดี๋ยวใส่ลูกยางนะใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไปนะครับ เวลาขับรถเบาก็จะยังนิ่มตามปกติเหมือนเดิม เพราะว่ามีช่วงยืดหยุ่นให้ แหนบอยู่ประมาณทรงนี้รถเบา อืม ใส่ข้างหลังอย่างเดียวก็พอมั้งข้างหน้าไม่ต้องใส่ ใช่ลูกกลมเอาลูกกลมใส่ก็ได้ พอรถใส่สามตันแล้วมันไม่ไม่นั่งถือว่าสามตันกว่าก็ได้ แหนบก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ ซุ้มก็จะสูงประมาณเก้านิ้วนะครับมาตอนแรกประมาณหกนิ้วครึ่ง ให้ดูครับ เก้านิ้ว มาตอนแรกประมาณหกครึ่ง นะฮะรถก็จะอยู่ประมาณนี้เลย สำหรับรถโฟวินฮะเสริมแหนบนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมแหนบรถโฟวินก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้ง นี่ฮะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าก็โอเคนะครับนะฮะยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ลูกค้าบอกท้ายสูงนิดหน่อยรับได้ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไปบรรทุกท้ายก็ต่ำเอง โอเคสำหรับโฟวินนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาได้นะครับ